เมาส์สองเมาส์หล่อราวเทพบุตร จองยงวา กับลุคผมบลอนด์เงินกระชากใจ อีฉันใยวุ่นวายวินสมายมาแล้วจ้าใครอยากเสพข่าวดีต่อใจและทันต่อสถานการณ์มาทางนี้เลย อีฉันพร้อมปล่อยของแล้วค่ะอีอี ฮัลโหลฮัลโหลแฟนที่รักของอีฉันยายวุ่นวายวินสมาย คนสวยคนดีคนเดิมมาแล้วจ้าใครคิดถึงอีกฉันยกมือได้นะคะสังคมไม่ประณามค่ะ แต่ใครไม่คิดถึงขออนุญาตบุ๊กชื่อไว้นะคะเพราะน้อยใจค่ะถ้าไม่อยากให้อีฉันน้อยใจมาเสพข่าวกันจ้าอีฉันขนมาเพียบเลยมาค่ะ แอดประเดิมข่าวแรกกันที่ข่าวของนักร้องนักแสดงนักดนตรีหนุ่มหล่อขวัญใจของอีฉันหนุ่มจอง ยงวายุงยงวาจากวง ซี เอ็น Blue กันเลยจ้าหลังจากก่อนหน้านี้หนุ่มคนนี้ออกมาอวดสีผมใหม่ผ่านสตอรี่ไปหมาดๆซึ่งหลายคนก็มองไม่ถนัดมากนักว่าเป็นสีอะไรเพราะเพียงเขาลงแบบเห็นกลางๆ แต่ก็บอกเลยว่ากรี๊ดสนั่นลั่นโลกไปแล้วก่อนที่เพียงจะมาไลฟ์สดโชว์สีผมบลอนด์เงินสุดปังที่บอกเลยว่าหัวใจหยุดเต้นได้ทันทีถ้าเห็น ซึ่งหลายคนก็หวีดแรงไปแล้วแต่ล่าสุดเพียงไปคอนเสิร์ตของเจลินที่ฮ่องกงบอกเลยอย่างกับเจ้าชายมาในชุดสูทสีขาวผมบลอนด์เงินละลายใจได้เป็นกองไม่อยากพูดเยอะจ้า เพราะแฟนๆของเพียงเขากรี๊ดกันรัวและบอกว่าขอไทยมาลุคนี้ด้วยนะพี่นะอยากกรี๊ดและเห็นด้วยตาตัวเองอะเพียงอีอี แอดต่อกันที่ข่าวของนักการเมืองคนดังเอชนสวัสดิ์อัศวเหมที่จากไปอย่างสงบในวัย ห้าสิบห้า ปี โดยนายสุนทรปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันกับทีมข่าวช่องสามของสรยุทธ์ว่าคุณเอชนสวัสดิ์ เสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาได้เคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนา ที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการซึ่งหลังจากมีการสูญเสียเอไปลูกสาวคนเดียวของเอ๋ออย่างดาราสาว เพลงชนธิดาได้ออกมาอัปเดตคลิปเพลงที่ทำให้เอในวันเกิดพ่อที่ผ่านมาโดยสาวเพลงเขียนข้อความภาษาอังกฤษเล่าความรู้สึกในใจว่าฉันไม่เคยรู้ว่านี่จะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา เมื่อฉันทำของขวัญวันเกิดนี้ให้พอตามด้วยถ้าฉันมีโอกาสอีกครั้งเดินอีกครั้งเต้นรำกับเขาอีกครั้งฉันจะเล่นเพลงที่ไม่มีวันจบฉันรักรักรัก รักที่จะเต้นรำกับพ่ออีกครั้งทำเอาหลายคนมอบกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามทีเดียวพร้อมขอให้สู้ๆผ่านพ้นเวลานี้ไปให้ได้ แอดต่อกันที่ข่าวของแฟนๆของหนุ่มจีชางอุกดาราดังชาวเกาหลีที่เตรียมมาพบปะแฟนๆไทยโดยมีข่าวดีว่าจะมีการแจกรางวัลแจ็คพอตให้ผู้ที่ซื้อบัตรงาน สองพันยี่สิบสาม จีชาง ดับเบิลยู โอ โอ เค Fan Meeting in Bangkok ด้วยทั้งรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และนาฬิกาแบรนด์หรูราโดเลยงานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆของหนุ่มคนนี้กรี๊ดแรงและพากันรีวิวความรักต่อหนุ่มชางอุกกันรัวๆในโลกออนไลน์ทีเดียว แอดตามมาติดๆที่ข่าวของซีรีส์ค่อยๆรัก Step by Step ที่ล่าสุดกลุ่มศิลปินเจ็ดหนุ่มวง Atlas Atlas ที่ประกอบด้วยมิวออน เออร์วิน แท็ด ไนท์ ภูมิ เจษและจูเนียร์มาโชว์ฝีมือร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ในเพลงรักเธอ Only You เพลงน่ารักทันสมัยสดใสและเตรียมมาชวนแฟนๆมาลองโชว์สเต็ปขยับตัวขยับเสียงขยับท่าเต้นแบบน่ารักๆด้วยโดยหนุ่มๆเล่าว่า ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกเลยตอนรู้ดีใจมากที่จะได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์พอได้ฟังครั้งแรกชอบมากคือเราชอบเพลงสไตล์สดใสอยู่แล้ว เลยรู้สึกถูกชะตากับเพลงนี้สุดๆเลยครับแต่ก็รู้สึกกดดันนิดนึงว่าเราจะทำได้ดีไหมเพราะไม่ใช่เพลงของวงเรา แต่เป็นเพลงประกอบซีรีส์พอมาถึงวันที่ได้มาเวิร์กช็อปกันและพี่ๆทุกคนเป็นกันเองมากก็ทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปอย่างสบายมากสิ่งที่พิเศษอีกอย่างของเพลงนี้คือ ATLAS ก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงหวานนี่เป็นเพลงแรกเลยที่เราได้ร้องเพลงหวานกันก็จะมีความพิเศษตรงนี้เพราะปกติเราเต้นดุมาก แต่นี่คือแนวหวานที่เราร้องประกอบซีรีส์เป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วย สำหรับเนื้อหาเพลงจะพูดถึงรักที่ไม่ทันตั้งตัวแบบเอ๊ะอยู่ดีๆ เราก็รักไปแล้วคืออารมณ์แบบรักไม่รู้เรื่องอยู่ดีๆเราก็คิดถึงเขาตลอดเวลาทุกๆวันไปแล้วผมว่ามันเข้ากับสังคมทุกวันนี้มากตรงที่หลายๆ คนเวลามีความรักบางทีเราไม่ทันได้รู้หรอกว่าเรากำลังจะรักเขารู้ตัวอีกทีก็รักเขาแล้วผมว่าทุกคนน่าจะเคยแบบมีเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตก็น่าจะเข้าใจได้ เหมือนเราอยู่ด้วยกันทุกวันเราจำได้ไหมว่าพวกเรารักกันครั้งแรกเมื่อไหร่เราก็รักกันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเราก็ของฝากเพลงนะครับ แอดยาวๆกันที่ข่าวของนักแสดงเด็กซีรีส์หนุมานสงครามมหาเทพนักแสดงอินเดียวัยแปดปีที่รับบทเป็นหนุมานตอนเด็กซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนมีแฟนคลับในเมืองไทยเพียบ ตอนนี้อิชานบานุชาลีโตเป็นหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีหล่อคมงานดีเวอร์ขอบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดา ได้ข่าวมาว่ามาเรียนที่เมืองไทยค่าเรียนเทอมละหนึ่งล้านบาทแถมแบรนด์เนมทั้งตัวเที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่น และชอบกีฬาทางน้ำสุดๆเป็นสเปคของสาวๆเลยทีเดียว ต้องบอกว่านักแสดงหนุ่มชาวอินเดียนั้นหลงไหลเมืองไทยเป็นอย่างมาก และตอนนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่างเต็มตัว และเริ่มรับงานต่างๆของวงการบันเทิงไทยงานนี้ผู้จัดจ้องตาเป็นมันเห็นว่าเริ่มทาบทามเรื่องงานแสดงภาพยนตร์กันบ้างแล้วต้องคอยติดตามส่วนงานอีเวนต์ก็มักจะเห็นหนุ่มอิชานถ่ายรูปกับดาราซุปตาของไทยหลายๆคน เชื่อว่าอนาคตงานในวงการบันเทิงไทยไปได้สวยแน่นอนเพราะว่าหล่อออร่าพุ่งขนาดนี้เลยจ้า แอดมากันที่ข่าวของวงทรงไทยศิลปินหนุ่มวงร็อกเจ้าของซิงเกิลมากมายที่เข้ารับรางวัล The Inspirational Inspirational Award สองพันยี่สิบสาม จากงาน เทศกาลภาพยนตร์ สิบ เอ็กซ์ High School Film Festival สองพันยี่สิบสาม ฐานะศิลปินผู้สร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้นักเรียนเยาวชนคนอื่นๆดำเนินรอยตามในการส่งเสริมสื่อคุณภาพดีและสร้างพลังบวกให้แก่สังคม วงทรงไทยกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจมากๆครับที่มีคนเห็นว่าเราทำงานดีๆออกมาตลอดและซื่อสัตย์ในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ทำงานเพลงมาหรือการเป็นนักดนตรี เป็นศิลปินรางวัลที่เราได้มามีคุณค่าสำหรับวงมากๆพอได้รางวัลมามันยิ่งทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นที่จะสร้างสรรค์งานเพลงและสร้างกำลังใจให้คนอื่นๆต่อไป และสิ่งที่ภูมิใจไปมากกว่านั้นคือเราได้พูดให้กำลังใจน้องๆที่มาร่วมงานนี้ด้วยเพราะว่าก็มีอีกหลายคนที่พลาดรางวัลและไม่เคยได้รับรางวัลว่าอย่าเพิ่งท้อแม้วันนี้เราจะทำลงไปแล้ว แล้วยังไม่ได้ผลตอบรับแบบที่คนอื่นเขาได้แต่เราได้คุณค่ากับตัวเรากับใจเราและกับคนที่เขาเฝ้าดูเราอย่างน้อยสุดก็คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนเพื่อนเราครับ แอดรัวรัวมาที่ข่าวของไอซ์พานุวัฒน์ที่ล่าสุดต้องขึ้นไปถ่ายละครที่จังหวัดเชียงใหม่งานนี้เจ้าตัวจึงขอเดินทางไปเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารน้องๆ ในโครงการเด็กด้อยโอกาสที่วัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่นอกจากจะบริจาคเงินหนุ่มไอซ์ยังขอตักอาหารส่งให้น้องๆถึงมือด้วยตัวเองอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอน้องๆได้เซอร์ไพรส์พูดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็ทำเอาเจ้าตัวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวและนอกจากจะตั้งใจมาทำบุญแล้วยังเอาใจสายมูพาทุกคนไปรู้จักกับการต่อชะตาชีวิตแบบล้านนา แฟนๆสามารถตามไปดูภาพความประทับใจแบบเต็มๆได้ที่ช่อง ไอ พี เอ เอ็น ยู ดับเบิลยู เอ ที เลยจ้า แอดปิดท้ายกันที่ข่าวของสาวสวยปลายฟ้าวราหะที่สาวของนางงามดังอิงฟ้าวราหะที่สวยเด่นตามน้องไปติดๆจนหลายคนกรี๊ดตามสาวคนนี้ และเรื่องความเซ็กซี่ต้องบอกเลยว่าสาวปลายฟ้าจัดหนักมากจนหลายคนบอกรักคู่เลยทั้งน้องและพี่เพราะแซ่บแบบมากๆพอกันให้คะแนนใครเยอะกว่าไม่ได้เลยจ้าอีอี แหมหมดเวลาแล้วยังไงใครที่ยังไม่ได้อัปเดตข่าวสารก็มาอ่านกันนะคะบอกเลยรู้แล้วไม่ตกข่าวแต่ใครไม่ได้อัปเดตวีคหน้ารอวีคหน้าได้ค่าอีชั้นไปหาข่าวก่อนฟิว